ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ไฮยีนเอ็กซ์เพิร์ทแคร์ไลฟ์เซน
พี่อั๋นห้องนี้คือห้อง
จริง ๆ มันควรจะเป็นห้องนั่งเล่นนะแต่ว่าตอนนี้มันก็มีความเป็นห้องรับแขกไปแล้วล่ะ
ทำไมบ้านคุณ
ทำไมบ้านคุณรก
อ๋อเออ
เฮ้ยทำไมวันนี้บ้านรกล่ะฮะ
ทำไมมันกระจัดกระจายอย่างนี้ล่ะ
คุณผู้ชมครับทีมงานเนี่ยอยากรู้ว่าคุณอั๋นนี่เจ้าระเบียบขนาดไหน สุดท้ายอย่างที่เห็นเลยล่ะครับอุ้ยทนเห็นบ้านสกปรกไม่ได้ มือไม่วางอุ้มลูกอยู่ ก็เอาเท้าคีบซะเลย <laughs> สุดยอดเลยเนี่ยคุณพ่ออั๋น
เขามาแต่งหน้ากันหรือเปล่า
ใช่
เห็นไหมเอาเท้าหนีบทิชชู่ขึ้นมา
เป็นประจำ
ลูกอยู่อุ้มลูกอยู่
อ่ะนั่ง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 
น้องพองง
คุณรักษาความสะอาดมากคือพวกกระดงกระดาษห้าม
ห้าม
ทำไมอ่ะไม่มันก็ไม่ควรที่จะ
เออมันก็ไม่
เอาทุกอย่างต้องเป๊ะต้องมาถูกตำแหน่งของมัน
ไม่แต่ทิชชู่จริงๆไม่แปลกนะ แต่หมอนเนี่ยถ้าไม่เป็นระเบียบเรียงไม่ได้ใช่ไหมจ๋า
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
พี่ต้องนั่งนี่ไหมฮะ
อันนั่งไปเถอะผมว่านั่งเถอะแล้วเดี๋ยวเสร็จจัดทีเดียว
เดี๋ยวภูนาถอ่ะ
ดีไหมน้องพอ
ในที่สุดภูนาถจะไปนั่งนู้น
ทำไมอ่ะ
คุณเชิญนั่งกับ
เพราะเขาไม่ค่อยชอบ
คุณคุณ
เขาไม่ค่อยชอบนั่งโซฟาทำไมให้แขกนั่ง
อ่ะเดี๋ยวมาไปนั่งใกล้ๆ
ซ้ายเราไปนั่ง
ทำไมนั่ง
โอเค
นั่งได้สิโซฟาไว้นั่ง
เอาความรักบ้างคุณไปรักกันได้ยังไง
รักจากงาน
อ๋อเพราะ
รู้จักจากหนังจาก
เพราะว่าพี่ดุ๊กไม่รับงานมิสทิฟฟานี่แล้ว
พี่ดุ๊กเจ้าของรายงานเจ้าของรายการ
พิธีกร
เลยเลยเปิด
เชิญครับ
เปิดให้ให้มาที่
คุณมานี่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 
คือผู้อยู่เบื้องหลัง
คุณมานี่
พี่ดุ๊กเป็นพิธีกร
เอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มา
ถ้าไม่เปลี่ยนพี่ดุ๊กพี่พี่ดุ๊กไม่มาแบบว่าไม่มาแล้วก็ต้องหาคนใหม่หาไม่เจอ
อันไม่รู้นะ
ไม่รู้
อันไม่รู้ว่าอันมาแทนใครแต่อันรู้แค่อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ติดต่อมาบอกว่าอยากให้ไปทำพิธีกรอันนี้นี้หน่อย แต่จุดประสงค์อันรู้ว่าที่เขาติดต่ออันเพราะว่าเพื่อนเขาเป็นเพื่อนอันแล้วเขาให้เพื่อนเขามาต่อราคา
แต่ว่าถ้าไม่งั้นจากก็ไม่รู้จักเขานะ
ถ้าไม่เปลี่ยนพิธีกร
ถ้าไม่เปลี่ยนพิธีกรจาก
ก็ไม่เจอ
แต่เพราะพี่ดุ๊กไม่รับด้วย
พี่ดุ๊กก็ไม่รับแล้ว
เพราะพี่ดุ๊กไปประกวดเอง
ไม่
คิดว่าพี่ดุ๊กไปประกวดอ๋อไม่รู้คิดว่าไปประกวดเองก็เลยแบบเออเลิกเป็น
พี่ดุ๊กหล่อสุด
พี่อั๋นเป็นคนไปจีบเขา
จีบเขาสิเขาไม่จีบพี่ก่อนหรอกมั้ง
แล้วตอนนั้นพี่จ๋าไม่มีแฟนเลย
ไม่ไม่มีไม่มีหมายความว่ามีคนชอบ
เออใช่
แต่ว่ายังไม่ได้แบบ
แต่พี่เช็คนะพี่เช็คก่อนจีบ
มีคนจีบนางเยอะมาก
ไม่แต่
ไม่เอาใครเลย
แต่พี่ไม่เช็คว่าเขามีใครจีบบ้างพี่ไม่สนแต่พี่เช็คว่าเขามีแฟนหรือยังแต่พี่ถามเขาเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วการที่ผู้ชายถามผู้หญิงคนหนึ่งว่าคุณมีแฟนหรือยังด้วยประโยคประมาณนี้คุณต้องรู้แล้วนะว่าเขา
จีบ
เข้าใจ
ตอนแรกผมถามอ้อมแล้วเขาแบบจะไปอ้อมถามมึงเลยอย่างนี้เลยก็เลยถามเลย
เหมือนเพื่อนคุยเก่งอ่ะคุย
ถาม
แชทอย่าง
ถามตอนไหนผ่านไปนานเท่าไหร่จากที่เจอกัน
ก็ไม่คุยเรื่องงานคุยนู่นนี่คุยเรื่อยเปื่อยถามความคิดเห็นคุยปุ๊บแล้วนี่มีแฟนยังคำตอบของเขาคือ ก็มีคนมาชอบฉันอยู่บ้างแต่ฉันยังไม่เลือกใครอ่าประโยคนี้ผมก็ถือว่าแปลว่าถ้ามันมีไม้กั้นเขายกขึ้นเราก็โอเคได้ก็ลองคุยก็คุยเลยคุยครั้งแรกอะครั้งแรกที่โทรคุยที่ไม่ใช่เรื่องงานคุยคุยถึงเช้าอะ
แล้วทำไมต้องแอบคบกัน
ไม่ได้แอบ
มีข่าวว่าคุณแอบคบกัน
ไม่แอบแต่ไม่ได้ประกาศว่าเฮ้ย
มีแฟน
นี่แฟนเราเว้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ประกาศ
จ๋าเขาเป็นคนประกาศไม่ได้ฟอร์มเยอะมาก
อ่านเนี่ยอ่านรู้สึกอ่านเข้าใจของการไม่ประกาศแต่ถ้ามีคนถามว่าคบกับใครอยู่หรือเปล่าอันตอบว่ามีแต่เขาตอบว่าไม่มีโสดมาโสดค่ะชีวิตนี้ไม่เคยคิดเรื่องแฟน
แต่งงานอ่ะเราก็โสด
พี่จ๋าก็ไม่บอกว่าเขาเป็นแฟน
คุยเรื่องนี้
เพราะอะไร
ทำไมพี่
มันเขิน
บอกว่าคุยเรื่องนี้ละยาว
คุยเรื่องนี้ละยาว
ถ้าคุยเรื่องนี้เราจะกลับมาทะเลาะกันอีกครั้ง
ที่แบบว่าเหมือนผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเออคบกับใครอยู่มันเหมือนแบบมันดูลึกซึ้งไปหมดอ่ะมันดูผู้หญิงมันมันดูไม่ดีอ่ะ
เพี้ยนไหมล่ะเพี้ยนเพี้ยน
เวลาออกงานก็เจอกันอย่างนี้ทุกคนก็เจอกันหมดอย่างเงี้ย
เจอเจอไม่ละคือมีแบบคบกันแล้วนะหลายปีมากแล้วนะเดิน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 อยู่เงี้ยเข้างานนะคู่กันปุ๊บจะถ่ายรูปคู่ไม่ยอมถ่ายเว้ยเดินแยกสะบัดมือปุ๊บเงี้ยเดินแยกแล้วก็
จริงเหรอพี่จ๋า
สะบัดมือเลยแล้วก็เอ้า
เขิน
แล้วชวนฉันมางานทำไมวะ
มันไม่ได้แล้วนี่ชอบจับมือจังไม่รู้จะจับไปไหน
แต่ก็เอาจริงๆคือเขาบอกว่าพี่อั๋นพยายามจะขอแต่งงานหลายครั้งแต่พี่จ๋าปิดทางทุกทางเหมือนกันกี่ครั้งที่เขาพยายามขอแต่งงานกับคุณแล้วคุณปิดทางเขา
ตอบ
ว่าหลายครั้ง
ประมาณ
ทุกปีอ่ะ
ทุกปี
ทุกปีเลยเหรอ
คบกันแปดเก้าปีคือเขาขอแต่งงานทุกปี
คือตั้งแต่เป็นอันว่าก็มีบางประโยคที่อันถามว่าตกลงเป็นแฟนกันหรือยังเขาบอกว่าอาเป็นพอเป็นปุ๊บมันก็คุยเรื่องแต่งงานเขาก็อุ้ยอะไรอะทำไมคุยกันถึงเรื่องนั้นเลยเหรอเธอคิดอนาคตมากไปปะเขาเพ้อเจ้ออย่างนี้ตลอด
ฉันก็อยู่พัทยานะเธออะไร
คือจริงๆแล้วพี่พี่พี่จ๋าในชีวิตพี่เคยคิดจะแต่งงานบ้างไหม
คิดแต่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการแต่งงาน
เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจน
เออแล้วไปจบตรงไหนทำไมถึงยอมแต่ง
ล่าสุดอ่ะ
อ๋อก็เลิกกันไปเลิกกันไปนาน
เลิกเลิกเลิกกันเป็นปีอะ
ใช่เลิกกันไปนานเลย
เลิกจริงจังคืออันบอกอันพอแล้วก็คือ
รอบสุดท้าย
เลิกยุ่งไม่รับสายไม่ยอมเจอเลย
ไม่คุยเลย
คุณหนีเลย
ผมหนีเลย
อันหนีแต่ว่าเราอะชินเข้าใจว่าชินในการที่จะมี
แต่แล้วเขาไม่กล้าถามผมนะเขาก็จะไปถามเพื่อนถามเอิร์ธถามเพื่อนสนิทว่าวันนี้อันอยู่ไหนทำไมอันไม่มาเราก็แบบวันนี้จ๋ามาเหรองั้นเราไม่ไป
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลย
ทำไมมันเหตุการณ์อะไรเพราะอะไรถึงต้องเลิกกันขนาดนั้น
ผมคิดว่าควรจะจบสักทีขี้เกียจยื้อ
เพราะว่าเขาไม่ยอมแต่งสักที
นี่เขาไปจีบผู้หญิงคนอื่นแล้วนะ
ใช่ผมไปเริ่มผมบอกว่าเริ่มใหม่เลยเริ่ม set ศูนย์ set zero
จีบคนอื่นแล้วนะ
แล้วกลับมายังไงอะคะถึงแต่งงานเลย
ก็ต้องแบบก็ มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเออเราก็ต้องคิดได้แล้วนะว่า <laughs> คิดได้แล้วไหมว่าแบบ
เออเรารักเขาจริง
จะมี จะมีใครที่มาแบบมาดีกับเราอ่ะคือเราไม่ต้องมองเรื่องอื่นอ่ะก็บอกว่าเออคนนี้เขาก็ดีเหมาะกับเราเขาแค่เหมาะกับเรา
ไม่แล้วเขายอมดีกับคุณได้ยังไงเขายอมกลับมาได้ยังไงอ่ะ
ง้อ
เขา
ง้อยังไงตอนนั้นเล่าสิ
จริงๆเขาก็ ใจง่าย
อ้าว
เขาใจง่าย
เห็นไหมก็ไม่ยอมกันนะสองคนเนี้ย
ตอนนั้นที่เลิกกันไปก็ยังไม่มีใครใช่ไหมพี่ก็ยังไม่มี
พอรู้พอรู้พอรู้
แล้วยังไงอ่ะไปอีท่าไหนโดนยังไง
ไม่เลยคือไม่ได้ใจง่ายหรอกเขาก็มาคุยคืออยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเมื่อไหร่จะง้อฉันสักที
อุ้ยเลิกไปเป็นปีเนี่ยนะ
ไม่ใช่เรื่องนี้เหรอที่ส่งมาบอกว่าฉันฝากไข่แล้ว
เออเออเออด้วยด้วย
อ๋อเหรอเหรอ
คือก็จะมีข้อความประหลาดประหลาดส่งมาบอกว่าฉันมาฝากไข่แล้วนะ
แต่นั่นมันคือสี่
แล้ว
สี่
แล้วทำไมวะทำไมต้องบอกด้วยว่าฝากไข่
ก็เราเลิกกันไปแล้วนี่
ก็จะได้ก็จะได้ไม่มีใครมากดดันว่า
ว่าจะต้องรีบแต่งงานไง
เพราะอันเคยบอกว่านี่รอจนจะหมดประจำเดือนอยู่แล้วนะ
ก็คือสุดท้ายคืออั๋นเป็นคนขอแต่งงานเอง
คือในครั้งสุดท้ายที่เขากลับมาบอกว่าคือมันเหมือนมันซ้ำมาฉายภาพซ้ำจนเราบอกว่า
ถ้าครั้งนี้ไม่แต่ง
จะกลับมาทำไมเหรอเพื่ออะไรกลับมาแล้วก็เหมือนเดิมแล้วเขาก็ตอบในครั้งนั้นเขาพิมพ์มาเลยบอกว่าเธอคิดว่าที่ฉันหายไปปีหนึ่งเนี่ยที่ฉันกลับมาคุยกับเธอครั้งนี้ฉันเธอไม่คิดว่าฉันได้ตัดสินใจอะไรมาแล้วเหรอแน่ก็ยังแบบเชิดเชิด
อืมอืม
เชิดเชิด
อันก็บอกว่าถ้างั้นถ้าจะกลับมานัดพ่อเลย
นัดพ่อทั้งสองฝ่าย
อันบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาอะไรแล้วคือรู้จักกันจนไม่ต้องมานั่งทำความรู้จักกันใหม่แล้วถ้าจะกลับมาแล้วตัดสินใจแล้วนัดพ่อกับแม่วีคเอนนั้นเลยก็คือสุดสัปดาห์นี้เจอกันเลยเขาบอกเร็วไปหรือเปล่าเธอ
พี่อั๋นก็มั่นคงมากเลยเนาะ
ขอเลยแล้วแต่งเลยเขาบอกเออเออเขาก็เขาก็ลำวงอีกนะเออเออเออบอกเอาไงมาไม่มาเขาก็ได้แล้วเขาก็บอกพ่อฉันไม่ค่อยสบายบอกไม่เป็นไรก็ไม่สบายก็จะ
ก็นั่ง
เจอ
ไม่ไม่สบายถ้าไม่สบายพ่อไม่ต้องพูดก็ได้ฟังอย่างเดียว
เป็นคนพุ่งเข้าใส่อย่างนั้นนะเขาจะเป็นอย่างนั้น
ไม่หรอกแต่พี่อาจพี่จ๋าเป็นผู้หญิงที่ working woman แบบหนักๆด้วยเนาะเป็นคนที่แบบว่า
ทำงานเยอะ
ทำงานเยอะจนแบบสำเร็จไปหมดมันก็จะมี
เรื่องแบบนี้มันเรื่องที่เขินมากที่จะมา
สุดท้ายก็คือเป็นอย่างนี้
นี่
เป็นแบบนี้
แล้วก็มี
แล้วก็มี moment นี้อ่าร้องไห้
อะไรอะ moment นี้อยากรู้
จริงคือเราเป็นพวกซาบซึ้งง่ายอ่ะเพราะเราเป็นคนรักครอบครัวมาก
แต่เป็นแบบนี้ได้ไม่นานแล้วก็มาเป็นแบบนี้
แดนซ์กันซะสุดฤทธิ์
อุ้ยสายย่อของเจ้าสาววันนั้นเนี่ยคนดูเป็นหลักแบบหลายแสนมากนะ
โอ้เลยรู้ว่าเขาคู่กันแบบเกิดมาคู่กันฉันก็คู่กับสามีฉันเห็นไหม
เข้าใจ
โอเค
โอเค
พลังธรรมก็เข้าใจ
ปิดรายการขอแบบ moment หวานหอมจูบปาก
อุ้ยจูบปากเลยเหรอ
แลก
ขนาดนั้นเลย
แบบ
เดี๋ยว
ให้เราได้เห็นหน่อยได้ไหม
ไม่มีทาง
เปลี่ยนเป็นแกจูบกับมดดำได้ไหม
ไม่ได้เขาเป็นคนแบบ ไอ้นั่นก็ไม่เหมาะสมไอ้นี่ก็ไม่เหมาะสม
ขอสักครั้งเลยไหม
พี่จ๋า
เป็นหลายคนอยากเห็นมากเลยอ่ะ
หอมหอมแก้ม
ขอหอมแก้มหน่อยอ่ะ
มันเขิน
วันงานแต่งงาน
เอาสักนิดนึง
เออวันงานหอมไหม
จับมือก็ดีแล้วนะ
หอมแก้มหน่อยหอม
จับมือนี่เขาทำให้ชินเหรอ
ขอสักนิดนึงได้ไหม
ไหว้ล่ะพี่
เออเอาสักนิดนึงอ่ะ
นี่คนเยอะมาก
ไม่เป็นไรคุณอยากหอมแก้มนะ
ไปแล้ว
เอาสักนิด
เชิญค่ะเชิญ
เอาเลยเอา
พี่หนุ่มพี่หนุ่มหอมแก้มมดดำก่อนแล้วพี่จ๋า
ว้ายมันแก้พี่ไม่ได้
เรียบร้อยเชิญครับ เอาแล้วฮะ
อ่ะมามามาซะมาซะดีๆ
ไม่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 อย่างนี้
ดูไม่ไม่ไม่ฟินใช่ไหมครับดูไม่ฟินใช่ไหม
ไม่ใช่กลับไปทำกับเมียไหม
หอมเลยหอมเลยหอม
จ๋าชื่ออันหอมเลยแล้วซีนี้มันจะสั้น
เออ
จริง
อ่ะอ่ะ
หนึ่งเอาเถอะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
เขินน่ะทำไมอ่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธก่อนไหม
ขอบคุณครับคุณเอิร์ธครับ
ขอบคุณครับ
ขนมพี่ร้านขนมก็อร่อยอร่อยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ชั้นขนมครับชั้นขนมหวาน
ขนมอร่อยมาก
อยู่แถวจุฬาครับบรรทัดทอง
โอเคแล้วแน่นอนขอบคุณเจ้าของบ้านขอบคุณพี่อั๋นหัวหน้าขอบคุณพี่จ๋ามากๆ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่ายสองโมงสิบห้าทุกวันอาทิตย์ทางช่อง สามสิบสาม เอช ดี แห่งนี้ติดตามเบื้องหลังความสนุกได้ที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วฮะไปกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เขาถามว่าห้องน้ำเนี่ยทำไมต้องมีสองสองข้างแบบนี้
เพราะว่าบางครั้งเวลาเราไปเราตื่นพร้อมกัน
ต้องใช้
ก็ไปพร้อมกัน
แล้วอาบน้ำล่ะ
อาบน้ำไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่
เราไม่อาบพร้อมกันแล้ว
นอกจากช่วงตั้งใจมีลูกอาจจะมีบ้าง
นี่
จำได้ฉันเคยได้ยินมาว่าอั๋นภูวนาทเยอะกว่าพวกเราเยอะทำไมอ่ะเช้ามาปุ๊บจะต้องหาถุงชาขึ้นมาประกบใต้ตา
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงถามปาก
ใหม่ไปเลยกูละ
ชุดเครื่องนอนโตโต้
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด